สาวกับงานแฟนมีตคู่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
อ๋อ
ในไทย
<chuckles>
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ ใช
ก็เป็นครั้งแรกที่ไทยก็ไปอยู่ต่างประเทศซะเยอะเลย
่ เออ ไม่ได้กลับ เอ๊ย เอาอีกแล้ว ไม่ได้กลับมาที่ ไทย
กับกับที่ไทยน้องไปหันหลังเลียลิปทีหนึ่งลูกเออถูกอีกสักนิดหนึ่งค่ะชิลเออ
<chuckles> อะไรเหรอ? มาแล้วค่ะ <chuckles> ก็ไม่ได้กลับมาจัดแฟนมีตที่ไทยสักพักเลยก็น่าจะเป็นโมเมนต์ดี
อืม
ๆ กับแฟน ๆ ทุกคนเลยค่ะ
ธีมชมพูหวานมากไหม
หวานมาก
สดใส
มากค่ะ
หวานสดใสค่ะ
หวานใช่
ใช่
ก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบว่าเพลงที่จะโชว์แล้วก็รวมถึง guest ด้วยก็วันนี้ก็แจกความสดใสเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความหวานรัวๆเลยนะ
<chuckles>
ใช่ไหม
มีความน่ารักให้ดูค่ะ
อืม
กว่าจะออกมาเป็นคอนเซปต์นี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
คอนเซปต์แล้วเป็นทางพี่ๆผู้ใหญ่เป็นคนจัดการหมดเลย่ค่ะใช่รวมถึงเพลงรวมถึงแบบว่าทุกอย่างเลยใช่
ใช ค่ะ ใช่ ก็จะเป็น เราก็จะพอรู้ว่า โอเค เดี๋ยวไปอัดเพลงนี้ ไปซ้อมเพลงนี้อะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ใช่ อาจจะเป็นจะเป็นหน้าที่เราที่แบบว่าต้อง
ไปซ้อม blocking ใด
ร้องเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆทุกอย่างค่ะ
ความพิเศษเหรอคะ
ความพิเศษเหรอ?
วันนี้ก็น่าจะเป็นแฟนมีตที่ฟรีนคิดว่ายาวนานที่สุดแล้วก็
อืม
จากจาก
หกชั่วโมง
โอ้
ยี่สิบสี่
โอ้
โอเค
ชั่วโมงใช่ค่ะไม่ได้อะไรเลย
โอเค
กลับบ้านกี่โม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นค่ะก็หมายถึงว่าตอนที่ไปแฟนมีตต่างประเทศก็จะแบบเล่นเกมหนึ่งถึงสองเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ง? ใช่เพลงก็จะ มี มีเพลง แล้วก็เล่นเกม แล้วก็เพลง แล้วก็อาจจะ
ใช
ก็จ่บแล้ว อะไรอย่างงี้ แต่ที่นี่ก็ ก็ ก็มีให้ดูเยอะอยู่
มี
อุ๊ยแสดงว่าไม่ไม่ไม่ใช่มีแค่เพลงแล้วมันต้องมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมวันนี้
มี guest ด้วยค่ะ มี guest ด้วยวันนี้ค่ะ
มี guest ค่ะ
อ่าเราเฉลยไปหรือยังคะ
มี guest ให้รับชม
ยังไม่เฉลยเลยค่ะเดี๋ยววันนี้จะได้เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
เอาไหม
สวยมากค่ะ <chuckles>
กี่คนคะ guest กี่คนเอ่ย
โอ้ยืนเรียงกันตรงนี้เต็มเลยค่ะแบบเป็นเต็มเวทีได้เลย
อันนี้แดนเซอร์หรืออะไรลูก
guest ค่ะจริงๆอันนี้เป็นพูด
โอ้ จริงเหรอ
Guest
จริงใช่ค่ะ
แสดงว่าเยอะเลยสิบคน up แน่นอน guest
โอ้
<chuckles>
เกินโอ้โอ้เกินเกินค่ะ
ก็ช็อต ถึง ถึงไหม?
ใช่ เกินเกินสิบ อืม
ข้อมูลนี้ต้องหารไหมคะ
หารไหมเออ
พูดจริงๆถึงจะไม่น่าเชื่อถือแต่พูดจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็นได้เห็นค่ะ
โอ้
เราเราเลือก guest ยังไงคะ
โอเค
เราเลือก guest ยังไงบ้างที่จะแบบว่าเอ้ยมีความสัมพันธ์กันทางไหนสนิทกันยังไงอะไรอย่างนี้ถึงมา
พี่พี่พี่เขาน่าจะเลือกจากการแบบว่า
ๆทีมงานทีมงานทีมงานใช่
ทีมงานความสดใสความน่ารักความแบบ
ใช่
เพลงใดๆในในแฟนมิตนี้ในครั้งนี้ค่ะ
เอาแล้ว
อ่าแสดงว่าคัดมาแล้ว
candy candy อะไรอย่างนี้เลยไหมหวานหวานอะไร
หนูกำลังคิดว่าเอ๊ะจะพูดยังไงให้มันแบบ
ไม่หลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นสายร้อง
แต่
จริง
สายนักแสดงของเราหรือสาย เอาละ
พี่พี่คือการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยค่ะ
เอ้
ใช
ยนักร้องยุคเก้าสิบเหรอคะ
่
อ่ะ <laughs>
เอาละ
อึกอักมากตอนนี้
พี่พ่อเธอค่ะหนูอีกนิดนึงหนูหนูหนูหยิกตัวเองแล้วค่ะ
อีกอีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะได้รู้แล้วค่ะ
อ่า
<laughs> อีกไม่กี่ชั่วโมง
นอกจาก guest แล้วมีอะไรบ้างคะ มีอะไรอีกโชว์พิเศษของเรา
อู้โชว์พิเศษก็ก็เยอะนะนี่ว่าก็จะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆน่ารักน่ารักสดใสสดใสจากพวกเรา
อืม โชว์ opening น่ารัก
อืม
เอ้ยพลาดไม่ได้เลย
ใช
แล้วก็
่
เพลงเพลงฟินว่าเพลงน่าจะแบบเป็นเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับ หลายๆคนที่ที่ไม่คิดว่าพวกเราจะร้อง
จริง
ใช่ค่ะ
แสดงว่าซ้อมกันหนักมากไหมคะสำหรับเรื่องของเพลง
โอ้เรื่องของเพลงก็หนักมากก่อนก่อน่
ใช
โมโอหนักเลยค่ะเพลงทำกันบ้านกันหนักเลย
อืม การละครการละครจะมีมาไหม
การละครเหรอคะ
การละคร พวกหนูทำละครเหรอคะ
ละครคุณธรรมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ละครคุณธรรมทำบ้างค่ะ
อาจจะ
ใช่ไหมเปรี้ยว
<laughs>
ปูโลมทำดีๆเหรอ
ทำด
อ่าโอเคโอีเค
เวทีนี้เลยไหมคะละครคุณธรรม
อาจจะไม่ใช่อาจจะหลังเวทีได้อยู่ค่ะ
ๆนะ
อืม
อ่ะ
อ่ะเพลงเพลงเพลงเดี่ยวของแต่ละคน
แฟนมีคู่
แต่ก็มีเพลงเดี่ยวด้วยไหม
ตอนมีแบบโชว์คู่เหรอ
ถ้าจะไม่มี part solo เลยเหรอยังไง
วันนี้ไม่
วันนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี part solo
ว้า
ใช
ว
พูดเลยว่าไม่มี
่ใช่วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้วันนี้เป็น
part solo ใช่ค่ะ
วันนี้มาเป็นหมู่คณะอย่างเดียว
คู่หมดเลย
เป็นเป็นคู่แล้วก็เป็นหมู่คณะ
อ่าก็คือคนหนึ่งเล่นกีตาร์คนหนึ่งร้องเพลงหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
คอนอื่นๆที่พูดว่าไม่มีไม่มีซ้อมไม่ทันฟังนะคอนนี้ไม่มี
มี
ไม่มีที่แปลว่าไม่มีจริงๆค่ะ
ไม่มีจริงๆ <laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราเรามีอะไรบ้างที่เรา spoil ได้บ้างเนี่ย หลุดซะหน่อยสิมัน
อ๋อมันไม่หลุดเลยเหรอรอบ
เออ
เออ
นี้เนาะ
มีแต่พี่รุธอย่างเดียวเลย
มีอะไรดีอะ
ไม่รู้จะ spoil ยังไงให้เลยให้แบบ
หาหาหลังก่อน
ให้ไม่ spoil
เอ่ อ
อ่ะเปลี่ยนชุดกี่ชุดดีอ่ะ
เปลี่ยนชุดเยอะค่ะ แล้วก็บนปราสาทนี้ต้องมีใครบ้าง
อ่า
อยู่บนนี้
อ่า
ก็จะได้อาจจะได้เจอ
ข้างหลังอันนี้คืออะไร
ทีมเจ้าทีม
อ่า
อ่าดิสนีย์หรือเปล่า
เดี๋ยวได้
เปิด
เดี๋ยวได้รู้
ถูกเป็นพี่เชน
เออ อยู่บนหอหอคอย
เออ ใช่ที่อยู่บนยืนอยู่บนหอคอย
อ่
อืม
แล้วก็พูดว่าปล่อยผมลงมา
า ผมอ่าลาพันเซล
ใช่
ลาพันเชนอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยอีกแล้วนี่
สิ่งที่คิดว่าแบบแฟนๆอาจจะแบบเซอร์ไพรส์สุดๆว้าวสุดๆคืออะไรสำหรับวันนี้ถ้าพูดไม่ได้ลองท่าดูลองเป็นท่า
เป็นท่าเหรอ
เธอคิดอะไรอยู่ในหัว
เออ
อันไหน อันไหน
เออถือว่าอันไหนจะว้าวสุด
อันไหนเหรอ อ๋อ
ไหม โอ้ไม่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 อันใหม่เจออันใหม่ละ
อ่ะ อันไหนคืออะไร ฮะ อ๋อที่เราต้องขึ้นไป อ๋อ เอออาจจะอาจจะอาจจะเออเออ
ไหม ดูดูแบบไม่น่าไม่น่าไม่ไม่น่ามีอันนี้
อ่าใช่มันจะเกิด
สลิงเหรอคะ
โหนมาเลยเหรอลูก
อืม ไม่
เออไม่ยาว
รู้
ไม่รู้มันชิชิค่ะ
เออ
อ่าขายขำละ
<laughs>
แล้วตตกลงรอบนี้เราจะมาขายขำขายสวย
อืม
ยืนยันกับแฟนๆอีกทีนึง มันเลือกไม่ได้เลยเหรอ
น่าจะ น่าจะมาด้วยกัน
ไม่
มาด้วยกัน
เลือก
มาด้วยกันเลย
มาด้วยกันเลยได้ไหมเป็นสวยแล้วก็
สวยๆขำๆเนี่ยเหรอ
สวยแล้วก็ข
ขำ
คนสวย
ำ
ด้วย
ที่ตลกด้วย
ได้ไหมนะ ได้แหละ
ทำได้ทำได้ทำได้ทั้งคู่
ได้
เออ
เออ เอาจริงๆครั้งนี้มันตื่นเต้นกว่าแบบครั้งที่ผ่านๆมายังไงเพราะว่าอย่าง FreenBeck เราจะเห็นว่าแบบจัด fan meet กันมาแบบบ่อยแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มันใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นสเกลแบบที่ที่ที่ประเทศไทยครั้งแรกคือว่ามันมันไม่ใช่สเกลคอนเสิร์ตมันเป็น
อืม
fan meet ที่แบบว่าเราได้พูดคุยเราได้
ใช่
ได้ interact กับแฟนคลับ แล้วก็
ใช่ แต่ก็มีเพลงให้แบบ
ใช่ อืม มีเพลงให้ดูมีโชว์ให้ดู
ใช่ค่ะ ก็ โอ้รู้สึกว่าแทนแทนน่าจะสนุกค่ะ
อืม
เราสองคนมีส่วนออกไอเดียกับเวทีนี้มากน้อยยังไงคะ เพลงแบบของเราเองหมดเลยไหมเออ
เออเลือกเพลงเองไหมมีอะไรไงไหมเลือกเพลงไงไหม
<laughs>
<laughs> เราเดินแบบอยู่แม่
หนู
หนูอยู่ front row อย่างเงี้ยเหรอ
หนู
เออหนูอยู่
ลูก
อืมหนูอยู่
follow อยู่แม่
ใช่แม่ จ้า นั่นแหละ
มันมีเพลงไหนที่เขาแบบบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฟรีนเบคต้องร้องอันนี้นะแล้วเราแบบเฮ้ยได้หรออะไรเงี้ยเราแบบหนักใจอะไรเงี้ยมีไหม
หมายถึงได้เหรอหมายถึงยังไงนะคะ
หมายถึงว่าแบบว่าอุ้ยเราเราเราจะเออเรา
ฟังแล้วเราจะทำยังไง
หมายถึงเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบว่าเฮ้ยเราจะซ้อมยังไงดีอะไรเงี้
อ๋
อ๋อ
ยเออแบบว่า
อ
ยากหรืออะไรพวกนี้มันมีไหมหนักใจ
เออ
ก็มี
จริงๆ เกือบจะหมดอ่ะ
แสดงว่า
มันใหม่อะค่ะ มันใหม่มากเลยอะค่ะ
มันใหม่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 
มันใหม่อะ
หมายถึงว่ามันใหม่สำหรับพวกหนู
เออใช่ มันใหม่
ใช
แสดงว่าวันนี้ก็คือทุกอย่างแบบ
่ค่ะ
ไม่เคยเห็นมาก่อน
อะไรใหม่ๆหมดเลย
อะไรใหม่ๆจริงๆอัน
ใช่ค่ะ
แล้วมีเพลงไหนไหมที่แบบเบคไม่เคยเบคแบบว้าวเพิ่งรู้จัก
ใช่
ทุกเพลงเลยค่ะ
ครั้งแรก
อย่าอย่าว่าแต่น้อง
แสดงว่าเพลงเก่าหรือเปล่า
แสดงว่าเรารู้ด้วยเหรอ
หนูด้วยหนูด้วยค่ะ
เพลงเก่าเพลงเก่ามาก
อะไรนะคะ
เราเราเราโล
ใช่ไหม
list เก่าหมดเลยเหรอหรือยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ค่ะ โอ้สัญญาณขาดเลยเมื่อกี้
เอ อแสดงว่าเป็นเพลงยุคเก่าหรือเปล่า
มีไปกระซิบไม่
พี่รู้จัก
ไม่รู้
เกิดทันหรือเปล่าเกิดทันหรือเปล่าเพลงที่เขา
เกิดเกิด
จะร้องเนี่ยเกิดทันไหม
อาจจะเกิดทันแต่ไม่รู้จัก
เกิดอาจจะเกิดทันแต่ว่าสองขวบหรือเปล่า
อ่า
ไม่คิดว่าทัน
เก้า
อ้าว
หนูว่าหนูไม่ทัน
อ่ะ
เป็นรุ่นเป็นรุ่นพวกพี่
โอเค
เรียกได้ว่าแฟนๆม่วนแน่
รุ่นแม่แม่หรือเปล่าลูก
แต่แฟนๆน่า
หนูว่าแฟนๆน่าจะ
นักร้องกับพวก
เนี่ยมันมันเริ่มหลุดแล้วด้วยมันเริ่มโป๊ะแล้วด้วยตอนนี้ใช่
ใช
เพลงเพลงที่เพลงที่หนูจะร้องอะค่ะนักร้องกับพวกพี่ใครแก่กว่ากัน
่ แม่
ไม่มีใครแก่เลยค่ะเราแบบว่า very young อ่าใช่ไหมพี่พี่ยังสวยขนาดนี้
อ่า
อ่า
แก่ได้ไง เอ
โอเคลงยี่สิบทวิต
อ โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
น้องฟินบอกยี่สิบวันนี้
อ่า
อื ม
อ่ะลองแบบว่าพี่ขอสักสามคำของแต่ละคนภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้สำหรับว่าวันนี้เลยความว้าวสุด
อืม
วันนี้น่ารักมากค่ะ
ๆอืม อือฮึ
น่ารักมากค่ะเอาเลยเลยเลยหรือเปล่า
น่ารักมากค่ะเหรอ
น่ารักมากอ่ะสามคำ
very เออไม่ได้ cute มากก็คือแค่แปล very cute มากค่ะ
อืม
แล้ววันนี้ก็มีแต่ความน่ารักมวลความน่ารักเต็ม
วันนี้น่ารักค่ะน่ารักเลยค่ะ
น่ารักค่ะ
ๆงั้นเดี๋ยวขอท่าแบบน่ารักที่สุดของวันนี้ให้เราสักคนละท่าน่ารักอีกได้อีกไหมน่ารักได้อีกไหมน่ารักเออเออเออ
ได้อีกลูกได้อีกได้อีก
อืม
โอเคบาย
โอเ
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ค ขอบคุ
ข
ะ
ณ
อบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.